Hi everyone นี่อาหารว่างอะโรตีสายไหมเธอ ที่จีนก็มีโรตีสายไหมนะ นี่ก็อุ่นแผ่นแป้ง ใช้มหนึ่งมหนึ่ง จะได้แบบร้อนๆ กินแบบร้อนๆ อะไรอย่างเงี้ยโหยสายไหม คือตั้งแต่มาอยู่จีนไม่ได้กินโรตีสายไหมเลยเออ เราก็มาดูสิ เขาก็จะเป็นเซตให้นะ มีสายไหมแล้วก็มีตัวแป้ง หอม โรตีสายไหม ตึ๊ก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 นี่กินแบบไม่เยอะนะ เน้นกินแป้ง <laughs> โรตีสายไหม เฮ้ยเขาต้องใส่มุมมุมเปล่า <laughs> เธอดูดิใส่ จืบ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 อืมอร่อยเหนียวนุ่มอืมอร่อยอืมดูแป้งเลยคือได้มาก็ต้องแช่แข็งไว้เลยเนาะแต่ว่าแป้งก็ยังดีอยู่นะ ไม่แย่นะ ดูดิ อันนี้แบบบางๆ ถ้าแบบหนาๆมันก็อร่อยดีนะเนี่ยแบบบางๆ แล้วก็ใส่ตึ๊ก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 นี่ตึ๊ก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 อืมน่ากินเห็นปะเหนียวนุ่มอืม อร่อยอ่ะ อยากได้แบบแป้งหนาๆ แป้งหนาๆมันอร่อยดีนะ หนุบๆดี อันนี้ก็หนาเกินไป เดี๋ยวหาหาหาทางก่อน ทาง ทางจีดกรีดกรีดมันอยู่นะ แป้งมันติดกันแน่เลยอ่ะ ใช่แป้งมันติดกันคือมันเป็นแผ่นใหญ่มากเลย อุ้ย อร่อยอ่ะ แบบนี้ก็ได้ด้วยเหรอ จริงป่ะ หาทางเปิดไม่เป็น มันหนาเกิน นี่ นี่ ใช่ไหม อุ้ย คือนานๆทีกินก็โอเคนะ กินทุกวันก็ไม่ไหว แต่ว่าก็อร่อยดีอ่ะ มันก็ทำแบบคิดถึงไทยอะไรอย่างเงี้ย ดูดิ กล่องอันเนี้ย โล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 อืม อร่อย เหมือนไทยเป๊ะ ตามรอยลิซ่าเลยนะเนี่ย อร่อย โอเค เดี๋ยวขอไปกินต่อ แป้งเหลือเยอะเลย ทำแป้งแล้วจะห่อห่อห่อสวยๆ โอเค ไปกินกันนะ ใครหิวก็ไปหาซื้อมากินกันกันเอาเองแล้วกัน <laughs> ดูดิ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย ถ้าใครอยากสั่งซื้อ เดี๋ยวจะติดลิงก์ไว้ข้างล่างให้ว่าสั่งซื้อผ่านไหน ถ้าใครอยู่จีนสามารถซื้อได้เลย ไปให้เด็กๆกิน ให้ลูกๆกินอร่อย บอกเลย